แต้งค์พงศกรเคลื่อนไหวสั้นๆหลังเหตุยิงที่สยามพารากอนแทนใจคนไทยทั้งประเทศ สร้างความสะเทือนใจไม่น้อยจากกรณีเกิดเหตุยิงกันใจกลางเมืองภายในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนได้มีผู้ต้องหานั้นเป็นเด็กอายุเพียง 14 ปีซึ่งเหตุการณ์สลดในครั้งนี้ในหลวงและพระราชินีทรงรับผู้ป่วยเหตุยิงที่พารากอนเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตกใจไม่น้อยเมื่อมีเหล่าดาราและคนบันเทิงออกมาเคลื่อนไหวว่าอยู่ในเหตุการณ์ยิงที่สยามพารากอนจำนวนมากเนื่องจากช่อง 3 ได้มีการจัดงานเปิดวิกบิ๊ก 3 ก่อนจะประกาศยกเลิกการจัดงานเพื่อความปลอดภัยและล่าสุดแต้งค์พงศกรนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวสั้นๆถึงเหตุการณ์ยิงที่สยามพารากอนแทนใจคนไทยทั้งประเทศชาวเน็ตแห่กดไลค์เพียบโดยเขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าเครื่องตรวจจับโลหะที่วางตรงทางเข้าห้างมีไว้ทำไมก่อนจะโพสต์อีกครั้งว่าสำหรับคนจิตปกติก็ควรแยกแยะระหว่างเกมกับความจริงได้แต่ก็มีคำถามในใจว่าแล้วทำไมถึงต้องมีเกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อจำลองการใช้อาวุธปืนยิงคนฆ่าคนมันสร้างมาเพื่อสนองความสนุกส่วนไหนของมนุษย์เด็กๆเล่นแต่มาริโอฆ่าเป็ดกับเห็ดเท่านั้น